สวัสดีครับนะครับผมนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับผมวันนี้นะครับก็ต้องขอสวัสดี นะครับเพื่อนๆพี่น้องสมาชิกนะครับคนที่มีความชื่นชอบนะครับในเรื่องราวของเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่าน นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับ กับการรีวิวสินค้านะครับผมมือสองจากทางร้าน คมออดิโอนะครับผ่านทางช่อง YouTube ลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง นะครับช่องทางเพจคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามกันเข้ามานะครับแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ร่วมอุดหนุนสินค้าจากทางร้านนะครับวันนี้ 21 ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2565 นะครับกับ EP ที่2นะครับ EP แรกเป็นในส่วนของปรีปรับแต่งเสียงนะครับมีซับในตัวนะครับผมลูกค้ารับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับสำหรับตัวนั้นเนาะนะครับแล้วก็นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเป็นในส่วนของเรื่องมิกเซอร์ปรับเสียงนะครับซึ่งก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับข้อมูลตัวนี้แล้วก็การใช้งานนะครับบางฟังก์ชัน นะครับผมอาจจะไม่เต็มที่ 100% นะครับแต่โดยพื้นฐานนะครับที่ผมลองก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอฟเฟกต์นะครับเรื่องใช้งานแต่ละช่อง นะครับลองดูก็ถือว่ายังใช้งานได้ ถือว่าประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับใครที่กำลังมองหามิกเซอร์นะครับคุณภาพดีเอฟเฟกต์แท้ๆนะครับเอฟเฟกต์แท้นะครับตัวนี้ นะครับมิกจากค่าย Alto นะครับเป็นรุ่น 204 นะครับตัวนี้น่าจะ มีเอฟเฟกต์2ตัวหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับใครที่ถนัดเรื่องของการใช้งานมิกรุ่นนี้นะครับผม รอชมได้เลยนะครับวันนี้ราคาแสบตูดเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ นะครับราคาแสบตูดเหมือนเดิมนะครับผมจะลองแค่ในส่วนของการใช้งานพื้นฐานเนาะนะครับการใช้งานลึกๆเรื่องพวกของ sub อะไรในตัวช่วยอะไรต่างๆนี่คือต้องขออภัยด้วยแล้วกัน นะครับผมไม่ถนัดจริงๆนะครับไม่ถนัดจริงๆนะครับอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ 100% นะครับสำหรับมิกตัวนี้นะครับแต่ก็เราจะมีราคาพิเศษให้กับสมาชิกเราได้นำไปใช้งานกันนะครับผมอ่ะนะครับ ต้องออกตัวไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมความรู้ผมอาจจะไม่แน่นพอ ในส่วนของการใช้งานตัวนี้นะครับเอาเป็นพื้นฐานแล้วกันเนาะนะครับ
เงินขัดสน
อันนี้คือช่อง จะช่องเป็นช่องสเตอร์นะครับเปิดเพลงนะครับไอ้สองช่องที่ให้มานะครับตัวนี้เป็น XLR นะครับทั้งหมด14ช่องนะครับ14ช่องไมค์นะครับแล้วก็มี2สเตอร์นะครับตัวนี้นะครับ
ไม่ได้ใจเจ็บช้ำบันไดความมองไม่อยากทำงานให้ได้เคียง
ตัวนี้เสียงดีนะครับเสียงดีเลยนะครับ
ก่อนฟ้าดินอินโรมชาติหน้าสุขสมจิรังของรักฟ้าเป็นฟังสุขมันดังสวรรค์วิมานใจ หูอยู่กับโชค ตาเป็นดอกหญ้าราวฟ้าเผาผ่านในชาตินี้ไม่มี
นี้โดยพื้นฐานนะครับทดสอบได้ให้โดยพื้นฐานนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยได้พี่น้องเด้อนะครับแต่ก็เป็นข้อดีให้กับพี่น้องเราได้ รับชมกันนะครับเผื่อใครซื้อไปจะได้รู้ว่าปัญหามันมีอะไรบ้างยังไงบ้างเนาะนะครับ
อายห่วงเพียงผู้เฮียงอาย สาวติ๋มยิ้มบ่หวานอบตรัก ขอเสียงสาวน้อยเอ็ดแม่มา น่ารักมาก
ช่องนี้ก็ดังนะครับผมดังอยู่นะครับ ดังอยู่นะฮะ เดี๋ยวลองเช็คไปที่สวิตช์นิดนึงนะครับ น่าจะเป็นปัญหาที่สวิตช์ตัวนี้นิดหน่อยนะครับผมหายแล้วนะครับหายแล้ว เมื่อกี้มันออกซีกเดียวนะครับ
ขอเสียงเจ้าภาพ
ตอนนี้ออกปกติแล้วนะครับผม
ยังสุดยอดอยู่ โอ้ยได้ชายโอ้ยได้ชายเดี๋ยวเห็นหน้าขาวมาเป็นแฟนเดี๋ยวเห็นหน้า
ครับผมเสียงดีนะครับบอกเลยว่าเสียงดีมากเลยนะครับใครได้ไปนะครับตัวนี้จัดให้ในราคาคุ้มๆกันเลยพี่น้องนะครับ
หวานอายหวานขมังพันเสียวกันมา
แค่นั้นที่14นะครับ
เสน่ห์ใจเอ่ยตีบ่เคยตื่นสนใจจนละแห่งกระแส สาวเป็นสาวแดงยิ้มมาสาวเป็นสาวแดงยิ้มมาก็เห็นพี่ดาราสาว
14นะครับผมไฟเข้าปกตินะครับ
กายมากีทะเลพี่กายมากี
ไม่คอกแคกนะครับผม
ก็เดียวกับเคยชวนคุณค่าละคุณค่า
ช่องที่13 14
สงสัยไอ้มากอกสิกลับไปนอนละกอดของคุณบายสิกลับไปนอนละกอดของคุณบายสงสัยเสียละไปที่ปอนสงสัยเสียละไปที่ปอนเอาไปนอนมาเย็นมาเจ็บพอใจเย็นมาทุกมายังที่ปอนจะตื่นมาโยกมาโยกคนขึ้นออก
โอเคนะครับทีนี้มานะครับผมเป็น ในส่วนของ11 12นะครับทดสอบเลยให้ดูกันชัดๆทั้ง
น้องว่าใครดอกเยี่ยมหน้าแพงให้ผู้เดียวพี่ยังมาเห็นหน้าของติ๋มก็จะซื้อไอติมละบานเป็นหลอกลวงเด็กมา
โทน EQ นะครับผมปรับได้ปกตินะครับ
จะหอยติดตัวก็หวานจ้ำลูกว่าเป็นห่วงหัวใจอ้าวยิ้มยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้มาหากันยิ้มเลยพี่บางคุ้มค่าตั้งเกยแล้วก็เด็กไปเคยมาลองเอ่ยกันชาหายินน้องเอาของมาต่อ
โอเค
เอาของมาต่อน้องมาขอ
ช่องที่11นะครับผม
เอาคุกเข่ากราบลงสาบานต่อหน้าของสารสาวอันจะพอที่มารู้ว่าสบจะมีหักคอน้องเทวาไปจ้างใครเป็นสักขีพูดวีที่บอกข่าวเทวาเพียงกาสาบานต่อหน้า
ครับผม11 12ปกตินะครับผมนะครับ11 12ปกตินะครับแล้วก็มาลองในส่วนของช่อง9ช่อง10ปั๊บ โอเคนะครับลองกันสดๆแบบนี้เลย นะครับผมเดี๋ยวปรับไว้ก่อนให้มันเท่ากันเนาะนะครับโอเคครับ นะครับ
อบตที่
อันนี้ช่อง9นะครับอันนี้ช่อง9
พ่อผู้ใหญ่บ้านเด้อ ลำเพิ่นโสตายมือนี่
ช่อง9นะครับ11นี้สัญญาณจะเบานะครับ11นี้สัญญาณจะเบา นะครับเดี๋ยวลองเช็ค ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนี่ย11นี้สัญญาณจะเบานะครับไม่ทราบว่าเกิดจากปัญหาอะไร นะครับอุ้ยตาย <laughs> โอ้ปูมฟง <laughs> นะครับ นี่เลยนะครับปั๊บ11นี้จะเบานะครับเดี๋ยวลอง แจ็คตัวนี้ก่อน
ใจมาเสียงแอบ
อ๋อ ไม่เบานะครับไม่เบานะครับเป็นที่ไอตัวแจ็คตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองทีละอันดีกว่าเนาะ
ต่อไม่ได้เป็นหัวคะแนนแต่อยากเป็นแฟนรับพี่ชายแต่น้อง
10 นะครับผมช่อง10นะครับขออภัยด้วยช่อง 10ปกติดีนะครับผม10ปกติดี11
แอบรัก พอจะลนพอจะลนเนี่ยพี่ไทยพอ
11ปกติดีนะครับเมื่อกี้นะครับเป็นที่สาย โน้ตบุ๊กนะครับ10มา9นะครับผม9
พอทางเราไปน่าอยากได้ ออกไปละเข้าวัดเพราะว่าผลงานด้านพัฒนาเราที่เด่นดังนาชาประชาพอใจต่อไปให้สมัครสจหรือสมัครสสก็น่าจะสบายน้องเอกก็พร้อมเป็นแรงใจ
9ก็ปกติดีนะครับ9มาช่อง8
เพียงตัวพี่เพียงตัวพี่ทำงานเสร็จก็ขับมาผมก็ตั้งพอเราจะอย่างนี้กิจนั่นนี่ก็มีว่าพระบุญสุขพระขันขอโทษใหญ่น้ำเด้อ เงินตรงไหนก็เอาสาเด้อพี่
มา8ก็ปกติดีนะครับทีนี้ก็มาที่ช่อง7สี
คนนิ้วโอกาสจะปล่อยมาสู่ศีลพอดีเราขอหยิบเข้ามาขอสัมภาระข้างทางไปนะขอให้บ้านเมืองเขาสะอาดสม
มาช่อง6ครับนะครับช่อง6นะครับ
ขอฟ้าเราไม่ขอจะรับจ้างอบต
โอเค
ขอโคตรควรในด้านน้องมาสร้างเตือนหัวพ่อพ่อคนดีแอบรักพี่แอบรักพี่คนนี้พูดโอกาสทำงานหากแกงใจอยากเล่นมาอยากรักษาบ้านของเมืองขอส่งเรื่องระเบิดพบเรื่องหอขอส่งเรื่องพบเรื่องหอฝากผู้บอบตพิจารณาด้วย พิจารณา
ช่อง6ก็ปกติดีนะครับผมนะครับไม่จี้ไม่หำนะครับเสียงเงียบดีอยู่นะครับ
ปีใหม่ไก่แป้นคนหลังยังคอย
โอเคครับช่อง5ก็ออกปกติดีนะครับสไลด์ไม่คอแคกนะครับช่องที่4
นะ โอ้สีสุดคือเหลี่ยมดีแท้น้อย ออร่าซะเหลือเกิน อ้าวเตยน้ำกันพี่น้อง
ช่องที่4ก็ปกติดีนะครับสไลด์ไม่คอแคกนะครับผมนะครับช่องที่3
เสียงสำเนียงเสียงลำไปน้ำแน่ก็แล้วกันปอดเลยแล้วปอน เอ้ยเนาะ
ช่องที่3ก็ปกติดีสไลด์ไม่มีปัญหานะครับช่องที่2
ทีมไทยอีกแล้วไม่ได้เมียดอกมาเนี่ย ใกล้จะหมดทันมามกราก็จะเข้ามาเยื อนเสียแรงนับวันเดือนคนไปเปลี่ยนเข้ามาถึงที่รอ
โอเคครับช่องที่3ก็ปกติช่องที่2ปกติดีช่องที่1
ที่มีก็จะให้ไปไปกับน้องอย่ามองเธอชายกระต่ายที่บางมารักความบางพันมาดังขึ้นก็เดิมสู้แรงเดิมตามสั่งมาทองบ่มองมาใจอะไรน้องสาย
ปกติดีนะครับสไลด์ไม่คอกแคกเลยนะครับเพราะว่าก่อนส่งลูกค้าบอกว่าเช็คให้เรียบร้อยนะครับให้ช่างเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับลอง14ใหม่แล้วกันเนาะลองเรียบร้อย
ดีใจเจ้า เอาแม่จะปวดเพียงใด รักษาแม่ใจของตัวเอง
นะครับผม14ปกตินะครับ13ก็สไลด์
ถูกที่เกิดมามีเนื้อคู่ ใครเขาดู
ลื่นๆนะครับลื่นๆนะครับใช้งานได้เลย โอเคครับ12นะครับ
ไปพบตาสีทองนอกคนมองทุกระทมเพื่อพี่
โอเคนะครับผมในส่วนของการทดสอบนะครับเบื้องต้น นะครับก็ใช้งานปกติดีนะครับผมนะครับสไลด์ก็ถือว่ายังใช้งานได้ดี นะครับสไลด์ยังใช้งานได้ดีเลยนะครับเดี๋ยวจะมาทดสอบในส่วนของเรื่องใหม่แล้วกันนะครับทีนี้นะครับ
เช็คเช็คเช็ค1 2 3 4เช็คเช็ค one two เช็ค
โอ้ เสียงดี
เช็คเช็ค one two เช็คเช็ค one two นะครับ เสียงไมค์ก็นะครับโอ้นะครับเสียงดีเลยนะครับหนาๆใสๆใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะมาทดสอบในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์นะครับก็จะลอง ให้สมาชิกฟังพอสังเขปแล้วกันเนาะนะครับเช็ค one two เช็ค เช็ค one two ทดสอบสวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เช็ค1 2 3 4ทดสอบโอ้นะครับเสียงดีมากนะครับผม
นะครับช่องที่1ผ่านไปนะครับช่องที่2นะครับ
เช็คเช็คเช็ค one two เช็คเช็ค one two เช็ค ทดสอบเช็คเช็ค one two เช็ค1 2 3 4ทดสอบ3 4 5 6 7 8 9 0เช็ค one two เช็ค นะครับในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับก็สมาชิกเลือกใช้ตามใจชอบได้เลยนะครับหมุนไปเลยนะครับผมนะครับได้ยินเสียงอะไรที่ชอบแล้วก็พอเลยนะครับผมก็นะครับความรู้ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับกับ mix รุ่นนี้นะครับแต่จริงๆคือเสียงดีมากนะครับผมแบรนด์ของ Alto นี่นะครับเสียงดีมากๆเลยนะครับ ลองพอสังเกตคร่าวๆแล้วกันพื้นฐานนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับแต่ละช่องนะครับสไลด์ก็ ถือว่ายังใช้งานได้ดีนะครับได้ดีนะครับยังไม่มี ข้อแคกนะครับแต่ก็อาจจะมีบ้างนะครับนิดหน่อยนะครับตามสภาพมือสองเนาะนะครับแต่คือโดยรวมก็ใช้งานได้หมดอยู่นะครับ14 15 ช่อง 16 ช่องนี่นะครับเอฟเฟกต์ออกปกตินะครับเช็ค one two เช็คโอ้ลองเพ่งตะมวนให้นะครับประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับท่านใดที่นะครับ สมองไม่ซะก่อน
สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับผมที่ยังไม่มีมิกเซอร์ไว้ใช้การใช้งานนะครับแต่ต้องแจ้งก่อนว่านะครับผมในการใช้งานของอย่างอื่นแบบเช่นพวก sub อะไรประมาณนี้นะครับต้องออกตัวก่อนคือผมใช้ไม่เป็นนะครับคือปกติ mix ที่ผมใช้ตัวเล็กก็ไม่มี sub พวกนี้อยู่แล้วนะครับก็จะเป็น main IR อย่างเดียวแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับเอฟเฟกต์ออกปกตินะครับไม่ครอบแคกนะครับเสียงก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่า ดีมากๆนะครับสำหรับแบรนด์นี้นะครับวันนี้นะครับ ผมจะขายในราคา 4,900 บาทเท่านั้นนะครับ 4,900 บาทรวมจัดส่งให้เลย นะครับ 4,900 บาทผมจะรวมจัดส่งให้เลยนะครับใครที่สะดวกวันนี้นะครับผมมิกตัวนี้ผมขอชำระเป็นเงินแบบโอน นะครับชำระเป็นเงินแบบโอนละกันเด้อ นะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะเข้าในเมืองนะครับมันไกลพอสมควรนะครับขนส่งนี้ผมไม่ได้ทำ COD ไว้นะครับแต่เป็นขนส่งที่ปลอดภัยมากๆนะครับผมก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผมที่
ไอ้น้องมาแค่
เสียสละเวลามารับชมการรีวิวสินค้านะครับจากทางร้านด้วยนะครับ
เห็นไผ บ่คือ
ก็ต้องย้ำไว้ก่อนว่า
ได้เห็นเจ้า
นะครับผมการ รีวิว นะครับอาจจะ ไม่นะครับอาจเขาเรียกว่าไงล่ะอาจจะไม่ทุกๆจุดนะครับอาจจะไม่ทุกจุดนะครับแต่คือรีวิวให้กับการใช้งานพื้นฐานกับสมาชิกเราที่จะนำไปใช้งานนะครับได้เห็นว่านะครับแต่ละช่องยังใช้งานปกตินะครับเอฟเฟกต์ออกปกตินะครับช่องที่เสียบไมค์นะครับตัวนี้จะมีไอตัวตัด low cut ด้วยนะครับกดแล้วก็ใช้งานตัด low cut ได้เลยนะครับเวลาเราพูดไมค์จะไม่มีเสียงพุบพับพุบพับนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านด้วยละกันนะครับที่เสียสละเวลามารับชมการรีวิวสินค้าจากทางร้านด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาชมสภาพใกล้ๆอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเอากล้องมาก่อน
ผสมข้าแม่งป่าแก้มสู้ใส่ใดผู้ดังมาผู้ดังน้ำเจ้าปะไทยซาดได้เห็นเจ้าแม่มานักกันยามาหาแพ้บอกกับคนใจดำแม่ปากเป็นเอ็นอินปากก็มีสินะความหมอบนท้องไม้เป็นสันซ่อมโตเกียนอำมอ
สภาพใกล้ๆก็ประมาณนี้นะครับผม นะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่ครับผมสภาพก็ถือว่ายังสวยอยู่ นะครับโอ้ราคา 4,900 โคตรคุ้มนะครับได้มิกใหญ่ๆแบบนี้ไปใช้งานเลย นะครับ ถือว่า โคตรคุ้มกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านหลังก่อนเนาะนะครับ ใหญ่อยู่ได้พี่น้องนะครับตัวจริงใหญ่อยู่นะครับนี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นะครับ นะครับ นี่ครับไม่รู้ว่ารูอะไรเป็นรูอะไรพี่น้องเอ้ยนะครับเยอะแยะมากมาย <laughs> นะครับก็ใช้งาน รีวิวตาม พื้นฐานให้กับสมาชิกเราได้รับชมกันเฉยๆเนาะนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม 4,900 บาทรีบเลยนะครับคุ้มค่าไม่ว่าจะเป็นออกงานใหญ่นะครับผมดนตรีสดหรือว่าจะเป็นอิเล็กโทนหรือว่าจะเป็นร้องคาราโอเกะที่บ้านก็ยังคุ้มนะครับแบบนี้นะครับบอกไว้เลยนะครับ Alto นะครับผมอ่ะนะครับผม 4,900 บาทรวมจัดส่งนะครับใครสนใจก็สายตรงได้เลยนะครับ063-056-4876 นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกยอดอุดหนุนด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมคลิปนี้จากลากันไปครับสวัสดีครับ